ครับกลับมาเจอช่วงที่2ของ รายการรัฐศาสตร์ไลฟ์โดยกับผมอาจารย์วีรชาติสุเมธจรัสนะครับ กรรมการบริหารศูนย์สงขลานะครับ โครงการนี้คือโครงการประชาสัมพันธ์นะครับทีวีออนไลน์ครับของ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยศูนย์เขตศรีธรรมาสุขราชนะครับ ศูนย์การศึกษาจังหวัดสงขลาต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้สนับสนุนก็คือพระครูสิริธรรมาภิรัตน์นะครับซึ่งท่านเป็นรองอธิการบดี และก็มีตำแหน่งทางวิชาการก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนะครับ และต้องขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนอีกท่านหนึ่งก็คือพระมหาวิชาญนะครับกตะศรีโล ตำแหน่งทางวิชาการของท่านก็เป็นด็อกเตอร์นะครับ และเป็นผู้อำนวยการศูนย์ การศึกษาจังหวัดสงขลานะครับต้องขอกราบพระคุณ ทั้งสองนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องขอกราบขอบพระคุณในเรื่องของข้อมูลฐานข้อมูลก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.จินศักดิ์สุวรรณอัจฉริยะ นะครับจากมหาลัยเคียฟรัสเซียนะครับ ซึ่งจะให้ข้อมูล กับผมมาทุกๆสัปดาห์เพื่อที่จะนำมาถ่ายทอดผ่าน ทีวีออนไลน์ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชินศักดิ์สุวรรณอัจฉริยะนะครับ ปัจจุบันท่านก็เป็นอาจารย์อยู่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณนี่เองนะครับ กลับมาต่อในช่วงที่2นะครับ เมื่อกี้ผมพูดค้างมาว่าสงครามนี้นะครับนะ เซเลนสกี้ก็คือเป็นตัวประกอบที่เขายกมาให้ดูอยู่หน้าฉากเท่านั้นเองแต่ผู้บัญชาการรบจริงๆโน่นครับต้องใครครับบอริสจอห์นสันนายกรัฐมนตรีของประเทศ อังกฤษสหราชอาณาจักรนะครับและก็นะครับตัวจริงเสียงจริงโจไบเดน80 กว่าปีแล้ว <laughs> ประธานาธิบดีของอเมริกานี่คือผู้บัญชาการรบที่แท้จริงนะฮะ ทีนี้ครับมาดูต่อครับในเบื้องหลังนี่นะฮะรัสเซีย เหมือนที่กราบเรียนไม่ได้ทำสงครามอย่างแท้จริงกับเซเลนสกี้นะครับนะ ภาพที่ออกมานาโต้ท่านดูเลยครับทั้งนาโต้ทั้งอเมริกาเนี่ยเป็นตัวสำคัญนาโต้นะไม่ต้องพูดถึงแปลให้อีกครั้งก็ได้ว่าก็คือบรรดาประเทศต่างๆนะครับในสหภาพยุโรปรวมตัวกัน30ประเทศ บวกกันกับพี่ใหญ่ยักษ์ใหญ่ก็คือ นะ United States อเมริกานั่นเองนะครับนะนั่นเป็นผู้บัญชาการใหญ่เพราะการที่สวีเดนเมื่อกี้ผมบอกแล้วการที่สวีเดนนะครับการที่ประเทศฟินแลนด์นะครับหรือ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์รวมๆกันแล้วพวกนี้จะอยู่ในย่านของอะไรครับสแกนดิเนเวียนะครับอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะครับนะ ทั้ง3ประเทศตอนนี้นะร้อนก้นเลย นั่งไม่ติดเลยครับ นะต้องรีบไปไหนครับนะไปเข้ากวนกับนาโต้นะครับหมายความว่ายุโรปกำลังเข้าฉากสุดท้ายหรือเปล่าตอนนี้รวมกันแล้ว30ประเทศ End of World End of War หรือเปล่าก็ไม่รู้ได้เพื่อที่จะเผชิญหน้าทางการทหารกับมหาอำนาจทางสงครามอย่างรัสเซีย เพื่อที่จะตัดสินใจว่า ตัดสินไปเลยให้โลกมันรู้เลยว่าสงครามโลกครั้งนี้ครั้งที่3จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะจะได้รู้กันเลยว่าใครใหญ่ในโลกใบนี้ แล้วท่านดูนะครับสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2สงครามโลกครั้งที่3นะครับไม่รู้ว่าเวรกรรม กับสหภาพยุโรปและอเมริกาที่เคยไปล่าอาณานิคมในสมัยอดีตหรือเปล่าตอนนี้นะครับสงครามโลกที่กำลังจะเกิดขึ้น1 2และอาจจะเกิดขึ้นครั้งที่3หรือเปล่าเนี่ยนะครับจึงเรียกว่าทำให้ประชาชนคนยุโรปและอเมริกาเดือดร้อนอย่างหนักเลยนะครับนะ ประเทศสวีเดนก็ดีนะฟินแลนด์เองก็ดีสวิตเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าไม่ได้อยู่ในสายตาของวลาดิเมียร์ปูตินนะครับหลังเสร็จศึกนะครับยูเครนนะปูตินน่าจะต้องโฟกัสสงครามไปที่ไหนครับโปแลนด์และก็ประเทศอังกฤษซะมากกว่า โปแลนด์นี่ก็เช่นเดียวกันครับประเทศที่อยู่ในบ่วงกรรมเรียกว่าวงจรทางภาษาทางการเมืองไม่ได้หยาบนะครับเพราะว่าวงจรอุบาททางการเมืองเพราะการเมืองประเทศนี้นะครับมีแต่สงครามมาตลอดเลยตั้งแต่สงครามโลกนะครับเป็นประเทศที่เรียกว่าโลกสาป ให้มีแต่สงครามท่านจำได้ไหมอ่ะโปแลนด์ฮังการีเนี่ยนะครับเมื่อก่อนตรงสงครามโลกเนี่ยนะ คนยิวเนี่ยถูกฆ่าตายเนี่ยก็เป็นล้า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 นคนในโปแลนด์นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นประเทศนี้จะเรียกว่ามีกลิ่นไอสงครามอยู่ตลอดเวลา พวกสวิตเปิดหน้ากากแล้วว่าไม่ได้เป็นกลางจริงนะฮะด้วยการร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาและ EU นะครับยึดทรัพย์นะครับยึดทรัพย์สินของธนาคารกลางของรัสเซียนะครับสวิตเซอร์แลนด์นี่ยึดทรัพย์ไป 6,000 ล้าน US ดอลลาร์นะครับนะ หลังจากวลาดิเมียร์ปูตินสั่งบุกเนี่ยนะครับและก็อเมริกาสั่งให้ sanction นะครับปรากฏว่าเอาเลยนะครับสวิตเซอร์แลนด์ประเทศที่ เรียกว่าเป่าประกาศว่าข้าคือประเทศเป็นกลางของโลกเนี่ยเป็นกลางกับอะไรล่ะครับยึดทรัพย์ 6,000 เหรียญเลยเนี่ย US เลยนะครับทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียนะครับในภาพรวมนะครับนะ กว่า 300,000 ล้าน US นะครับดอลลาร์นะครับถูกอะไรครับนะทั้งแบงก์โลกนะ World Bank ทั้งประเทศต่างๆในนาโต้ยุโรปนะครับ EU และอเมริกายึดทรัพย์ไปรวมไม่ต่ำกว่า 300,000 ล้าน US นะครับ เอา 34.75 คูณเข้าไปดูดิครับออกมาเป็นเงินบาทเท่าไหร่นะครับนะนี่ยังไม่รวมไปถึงในภาคของนักลงทุนเอกชนประชาชนนะครับที่เข้าไปลงทุนในอเมริกาที่เข้าไปลงทุนใน EU ยุโรปนะ ยกตัวอย่างผมจำชื่อไม่ได้แต่เป็นเจ้าของทีมฟุตบอลชื่อดังก็คือเชลซีนั่นก็เป็นชาวรัสเซียครับ ถูกอังกฤษครับบอริสจอห์นสันนะครับสั่งยึดทรัพย์หมดเลยครับท่านนะ ผมเรียนท่านอย่างนี้ผมนี่เคยมีประสบการณ์ ตอนฟองสบู่แตกปี 2540 หลายคนบอกอาจารย์วีรชาติทำไมรู้หลายเรื่อง ผมเป็นผู้บริหารอดีตนะครับเป็นผู้บริหารของธนาคารแห่งหนึ่งนะครับในหาดใหญ่นี่แหละนะเป็นผู้บริหารของธนาคารแห่งหนึ่ง และปี 2540 เนี่ยผมตอนนั้นผมทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะทำบ้านขายพูดง่ายๆว่าเพราะเราเป็นนายธนาคารนะลงทุนเองนะครับปรากฏว่ามันเกิดอะไรครับฟองสบู่แตกนะครับงั้นเงินผมที่อยู่ในธนาคารตอนนั้นนะครับพูดได้เลยว่าอยู่ในธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ ผมถูกเมื่อธนาคารเจ๊งธนาคารถูกล่มธนาคารล่มถูกสั่งปิดนะครับโดย Bank of Thailand นะครับสั่งปิด เมื่อเงินผมติดอยู่ในธนาคารท่านเชื่อไหมครับ2 ปีกว่านะครับถูกอายัดอยู่ในธนาคารแต่อาศัยว่าเราเป็นนายธนาคารนะครับ ผมจึงต้องทำเรื่องกันกับที่สำนักงานใหญ่ถูกสั่งปิดไปแล้วของธนาคาร BBC นะครับ กรุงเทพพาณิชยการนะครับ BBC ที่ถนนสุรวงศ์นะครับใกล้ๆกับสีลมผมต้องขึ้นลงขึ้นลงหาดใหญ่กรุงเทพหาดใหญ่กรุงเทพ2 ปีกว่าถึงจะได้เงินคืนกลับมาครับ ไม่ต้องไป World Bank นะนี่คือประสบการณ์ตรงนะครับนะ แล้วถ้าประชาชนทั่วไปที่ไม่มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้เมื่อปี 2540 เรียกว่าหลายคนที่ต้องฆ่าตัวตายนะครับนะตอนในการนั่นคือฟองสบู่แต่ตอนนี้ครับเมื่อเกิดสงครามในรัสเซียกับยูเครนซึ่งจริงๆแล้วก็เหมือนที่บอกว่ารัสเซียทำสงครามกันกับนาโต้นะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปท่านมองได้เลยครับนะการ sanction รัสเซียมันสวิงกลับครับคนที่เดือดร้อนท่านดูเลยนะครับ น้ำมันนะครับน้ำมันนะครับก๊าซผมพูดอยู่ตลอดเวลานะครับอาหารการกินของบริโภคพืชผักธัญญาหารแม้กระทั่งข้าวสาลีล้วนแล้วแต่ยุโรปต้องสั่งมาจากไหนครับนำเข้ามาจากยูเครนและรัสเซียทั้งสิ้นเลยนะครับ ทีนี้ตอนนี้ท่านดูประเทศยูเครนครับ ยูเครนซึ่งเป็นแหล่งอู่เรียกง่ายๆว่าภาษาไทยบอกว่าอู่ข้าวอู่น้ำของยุโรปอะครับและรัสเซียยูเครนนี่ถูกปืนใหญ่ยิงถล่มเละตุ้มเป๊ะไปทั้งประเทศแล้วครับ แล้วจะเอาอาหารที่ไหนไปให้กับยุโรปครับ รัสเซียนะครับรัสเซียนี่ไม่ถูกถล่มแต่รัสเซียเขาก็ไม่ขายให้กับ ยุโรปนาโต้ EU เช่นเดียวกันครับเรื่องถึงบอกครับคนที่เดือดร้อนตอนนี้ยุโรปเดือดร้อนหนักนะครับอ่ะมาดูต่อ เมื่อกี้บอกแล้วว่าทรัพย์สินของธนาคารกลาง ของรัสเซียที่ไปฝากไว้ในยุโรปทั้งแบงก์ World Bank นะครับและแบงก์โดยทั่วๆไปถูก ยึดทรัพย์ไปหมดเลย ปูตินก็ไม่ได้บอกว่าอะไรนะครับนะเฮ้ยทีเองก็ไม่ว่าทีข้าเองอย่าร้อง เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเอาคืนนะแค่โทรศัพท์ไปหาผู้นำสวิตว่าเฮ้ยเงินที่คุณยึดของผมไปนะ ช่วยดูแลให้ดีๆหน่อยนะ ว่างๆแล้วผมจะไปถอนเงินคืนกับอาจารย์วีรชาติ ตอนนี้อาจารย์วีรชาติติดบรรยายอยู่ไปไม่ได้ ยังไม่มีเวลาเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์แค่นั้นแหละครับสวิตเซอร์แลนด์ก็กลัวขี้จุกตูดหางจุกตูดแล้ว <laughs> นะ เรียกว่านายแบงค์ทั้งประธานาธิบดีทั้งผู้นำของสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้โหเรียกว่าขี้แตกเยี่ยวแตกเลยอ่ะ <laughs> นะ มีข่าวปล่อยออกมาแก้เกี้ยวว่าความจริงแล้วเนี่ยไม่มีกฎหมายฉบับใดๆนะของสวิตเซอร์แลนด์ที่จะรองรับการยึดทรัพย์ของรัสเซียได้ในลักษณะนี้นี่ล่าสุดนะครับ ล่าสุดไม่กี่วันนี้เองมีการประชุม G7 นะครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอเมริกาเองนะครับ ออกมาพูดในที่ประชุมของ G7 บอกว่าการที่ประเทศอเมริกาของดิฉันน่ะไปยึดทรัพย์ของรัสเซียนะนี่คือมันผิดกฎหมาย คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงประเทศอเมริกาคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงในโลกนี้มันไม่มีกฎหมายตัวนี้ที่ให้ไปยึดทรัพย์ของเขานะ ก็ท่านลองคิดดูเอาเองก็ตอนนี้นะครับเรียกว่าเสียงแตกหมดเลยนะครับแม้แต่ในอเมริกาเองนะขีดเส้นใต้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนนี้คอยดูว่าโจไบเดนจะปลดหรือเปล่าเพราะแกไปบอกว่าเฮ้ยโจไบเดนคุณทำผิดกฎหมายนะและในขณะเดียวกันครับตอนนี้ทั้งในยุโรปนะครับ ถ้าไปดูได้เลยครับ30ประเทศในยุโรปนะแทนที่อเมริกาสั่งบอกให้ sanction กับรัสเซียนะครับตอนนี้นะครับเกือบครึ่งหนึ่งนะครับของยุโรปนะครับไม่ทำตามคำสั่งของอเมริกาที่สั่งให้ sanction รัสเซีย เพราะอะไรครับ เพราะผู้นำแต่ประเทศบอกว่าเฮ้ยผมมาจากประชาชนเหมือนกับนักการเมืองในประเทศไทยที่ชอบพูดนี่แหละ ผมมาจากประชาชนแล้วถ้าผมไม่สั่งก๊าซผมไม่สั่งน้ำมันไม่สั่งข้าวสาลีไม่สั่งอาหารต่างๆมาจากยุโรปไม่สั่งต่างๆมาจากรัสเซียและประชาชนของผมไม่ตายไปหมดเลยเหรอ และในอเมริกาคุณสั่งผมก็คับไปอย่างนั้นแหละ นะ และในการแก้เกมทางในเรื่องของเศรษฐกิจครับนะการเมืองการปกครองท่านจำไว้เลยนะครับคุณจะเป็นนักการเมืองคุณเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมมลมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนี่นะครับถ้าฟังอาจารย์วีรชาติบรรยายท่านจำไว้เลยนะครับการเมืองเนี่ยครับนะเรียนเรื่องของการปกครองนี่มันไม่ได้เกี่ยวแต่ในเรื่องของทฤษฎีการปกครองแต่เพียงอย่างเดียวนะครับมันจะต้องควบคู่ไปด้วยเรื่องเศรษฐกิจและสังคมนะท่านดูเลยนะครับนะยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศเศรษฐกิจสังคมกับการเมืองมันต้องคู่กันไปทั้งนั้นเลยนะครับนะ ประเทศไหนที่มีระบบเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ นะประเทศนั้นอยู่ไม่ได้ครับนะนักการเมืองก็เช่นเดียวกันผมฝากกันเลยนะครับนักการเมืองที่กำลังที่จะ มีการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับถ้าคุณไม่ยึดในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนนะครับยิ่งเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้อยู่นะผมเรียนท่านเลยว่าท่านต้องชูมาตรการที่โดดเด่นทางเศรษฐกิจคนกำลังเดือดร้อนปากท้องของประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดรัฐบาลพังได้เพราะปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง และนะ พรรคการเมืองจะประสบความสำเร็จได้ถ้ามีนโยบายทางเศรษฐกิจและปากท้องของประชาชนโดนใจประชาชนมาดูกันต่อครับนะหลังจากนั้นไม่นานครับปรากฏว่าเมื่อรัสเซียบอกว่าเฮ้ยคุณดูแลเงินของผมให้ดีนะสวิตเซอร์แลนด์นะคุณปากว่าตาขยิบนะคุณบอกว่าคุณเป็นประเทศเป็นกลาง คุณบอกว่าคุณเป็น World Bank ธนาคารโลกแม้คุณยึดทรัพย์ของผมไปเนี่ยนะคุณดูยูเครนเป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวนะผมจะไปเยี่ยมคุณเองปรากฏว่าหลังจากวลาดิเมียร์ปูตินพูดไปเท่านั้นเองครับไม่นานครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทำไงท่านรู้ไหมครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต้องคืนเงินนะครับ คืนเงินกว่า 6,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับนะที่ยึดไปจะต้องคืนให้กับวลาดิเมียร์ปูตินนะครับเอาไปถวายทานเลยอ่ะนะพร้อมกับส่งข้อความบอกว่าข้าน้อยผิดไปแล้ว <laughs> ข้าน้อยต้องขอเอาหัวโขกพื้น3ทีโชะโชะโชะ <laughs> ขอโทษข้าน้อยสัญญาว่าจากนี้ไปข้าน้อยจะไม่ประพฤติผิดตามคำสั่งของโจไบเดนอีกต่อไปนะถ้าสวิตยังคงเดินหน้าสมัครเข้ากวนของนาโต้ต่อไปจะต้องล่มสลายหรือเปล่าเพราะตอนนี้ยังไงครับตอนนี้ก็อยู่ในฐานะที่ลำบากแล้ว เพราะว่าหลังจากลักทรัพย์ของรัสเซียไปนี่นะ ลักทรัพย์ไปแล้วเนี่ยคุณลักทรัพย์สำเร็จผิดกฎหมายแล้วนะและไปคืนกลับนะเพราะกลัวอะไรครับ กลัวไฮเปอร์โซนิกความเร็วสูง20เท่ายิงกดนะกดปุ่มจากรัสเซียปุ๊บเดียว5นะ ไม่ถึง5นาที นะเละตุ้มเป๊ะเลยล่ะครับเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ไม่มีใครเชื่อจากนี้ไปนะครับสงครามไม่ใช่สงครามเศรษฐกิจและประเทศต่างๆทั่วโลก ท่านดูตะวันออกกลางอะ เศรษฐีน้ำมันทั้งหมดจากนี้ไปท่านฟังผมไว้ดีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้นำของ ซาอุดิอาระเบียนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำของสหรัฐอิมิเรตส์นะครับดูไบเนี่ยฟังผมไว้ดีเลยนะคุณรีบไปถอนเงินออกมาจากธนาคาร World Bank ธนาคารโลกซะเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วเอามาฝากธนาคารออมสินไทย <laughs> นะแล้วเอามาฝากธนาคารออมสินไทยและคุณจะปลอดภัยมากกว่านะอ่ะวันนี้นะครับหมดเวลาหมดนะครับจบแบบโจ๊กนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับโครงการนี้ที่เกิดขึ้นได้เป็นคือโครงการสื่อประชาสัมพันธ์ ทีวีออนไลน์ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขต ศรีธรรมโศกราชนะครับศูนย์การศึกษาจังหวัดสงขลาต้องขอกราบขอบพระคุณที่ได้รับการสนับสนุนจากพระครูสิริธรรมาภิรัตน์นะครับท่านเป็นรองอธิการบดี และก็เป็นยศ ทางวิชาการตำแหน่งทางวิชาการก็คือเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง และก็อีกท่านหนึ่งนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระมหาวิชาญกตะศรีโลนะครับท่านดรนะครับแล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์ การศึกษาจังหวัดสงขลาและก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังท่านรองศาสตราจารย์ดรจินศักดิ์สุวรรณอัจฉริยะ นะครับท่านก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานของ EEC นะครับระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกของเราเนี่ยนะครับ ตรงนี้เก่งมากนะครับและเป็นนักศึกษาจากมหาลัยเคียฟรัสเซียโดยตรงนั้นข้อมูลที่ผมได้มาเรียกว่าสดจากเคียฟวันนี้ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ